ไม่กับโจทย์ในช่วง Super Idea ครับ
นี่เนาะ ขวดน้ำใบนี้จะประดิษฐ์เป็นอะไร
ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องตัดขวดน้ำออกเป็นสองส่วนนะครับ
แล้วจากนั้นนะคะ เราก็นำกระดาษแข็งมาทำเป็นรูปทรงกลวยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็เจาะรูที่ฝาขวดค่ะ แล้วนำกาวมาติดค่ะ แล้วก็เอาไปประกบกับกลวยค่ะ เพื่อนๆคิดว่าพวกเราจะประดิษฐ์เป็นอะไรคะ
Super Idea ท้ากับทาย สิ่งประดิษฐ์ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เมื่อทำสำเร็จแล้วจะกลายเป็นอะไรระหว่างหนึ่งจรวดขวดน้ำหรือสองที่ให้อาหารนกครับลองปรึกษากันครับ หนูคิดว่าคืออะไรครับวันใส
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อน
ยังไม่ได้ทำสำเร็จลูกยังไม่สำเร็จ ต้องช่วยกัน เราต้องช่วยกันถ้าเราไม่เห็นด้วยกับเพื่อนเราต้องโน้มน้าวเพื่อน
เพราะว่ามันหน้าตาเหมือนจรวดมากกว่าที่ให้
เออกุ้งกิ้งว่าหน้าเหมือนจรวดเนาะ
หนูว่ามันเหมือน Happy birthday to you
เออไม่มีหมวกซะด้วยสิเนาะ
จรวด
ปรึกษากัน ข้อนี้พวกเราทายว่า
จรวด ขอรับ
จรวดขวดน้ำใช่หรือไม่ใช่ถ้าทายถูกรับห้าวินาทีนะครับไปชมเฉลยพร้อมๆกันครับ
วาดรูปตัวยูที่ด้านล่างของขวดน้ำค่ะ
เจาะรูทั้งสองด้านแล้วเสียบตะเกียบเข้าไปครับ
ตกแต่งลวดลายนิดหน่อยเราก็จะได้ที่ให้อาหารนกแขวนตามต้นไม้แล้วค่ะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้ร่วมแสดงความสามารถกับการประกวดวาดภาพระบายสี ครอบครัวของฉันกับน้ำดื่มสิงห์ปีสอง และนี่คือผลงานที่ได้รับรางวัลในสัปดาห์นี้ครับ
ที่ให้อาหารนกตอบผิดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณชัดคุณดีใจทำไมทีมคุณตอบผิด ทีมคุณตอบผิด
โอเคดีใจ
ดีใจทำไมยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับในเกมต่อไปสู้ไม่สู้ อ้าวเดี๋ยวเจอกันในช่วงซุปเปอร์เกมครับ
ร่วมสร้างสรรค์งานศิลปะโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์